โรงเรียนเทศบาล 2 วัดคูหาสวรรค์ สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครพิษณุโลก มีเนื้อที่ 8 ไร่ 2 งาน 63 ตารางวา มีอาคารเรียนสำหรับจัดการเรียนการสอนทั้งหมด 5 อาคาร เปิดสอนระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 26 ห้องเรียน ดำเนินการจัดการศึกษาภายใต้การกำกับดูแลของผู้บริหารเทศบาลนครพิษณุโลก และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน อีกทั้งได้รับความอุปการะคุณจากท่านเจ้าอาวาสวัดคูหาสวรรค์ โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านปัจจุบันคือ ดร.สวง วรอินทร์ โดยมีผู้บริหาร 3 คน ครูระดับปฐมวัย 6 คน ครูระดับประถมศึกษา 24 คน และบุคลากรสนับสนุนการศึกษาจำนวน 7 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 571 คน โดยแบ่งออกเป็นระดับชั้นดังนี้ ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 106 คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 465 คน เอกลักษณ์ของโรงเรียนการแสดงดนตรีพื้นบ้านมังคละ
พวกเราชาวเทศบาล 2 วัดคูหาสวรรค์ พร้อมใจกันอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านมังคละ สืบต่อไป
อัตลักษณ์ของโรงเรียน การไหว้สวยงามตามมารยาทไทย ปรัชญาของโรงเรียน วินัยดี มีวิชา รู้คุณค่าความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีเหลืองหมายถึงความรุ่งโรจน์ สีแดงหมายถึงความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว โรงเรียนเทศบาล 2 วัดคูหาสวรรค์ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตชุมชน มีความสะดวกในการคมนาคม อยู่ใกล้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย อาทิ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระราชวังจันทร์ พิพิธภัณฑ์ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ คูเมืองป้อมปราการและแนวกำแพงเมืองโบราณ และยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนจ่านกร้อง ซึ่งเป็นสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่มีชื่อเสียงด้านดนตรีลูกทุ่ง จึงก่อให้เกิดเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนจึงมุ่งสร้างให้ผู้เรียนมีทักษะในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ความสำคัญกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และความเป็นไทย โดยยึดหลักว่าสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีคุณธรรม เป็นแกนนำในการดำเนินชีวิต เพื่อนำความรู้ไปใช้สร้างสรรค์ในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์แก่สังคม ในการบริหารจัดการโรงเรียนมีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มีการจัดทำและปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพของการศึกษา มีการติดตามตรวจสอบผลการดำเนินการอย่างเป็นระบบ จัดการประชุมประจำเดือน ดำเนินการนิเทศการเรียนการสอนอย่างกัลยาณมิตรในทุกระดับชั้น ให้ข้อเสนอแนะเพื่อให้ครูทุกคนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและใส่ใจผู้เรียนทุกคน นอกจากนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการศึกษาความพึงพอใจในการจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยเก็บข้อมูลจากบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำผลการศึกษามาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาต่อไป ผู้บริหารได้น้อมนำหลักพรหมวิหารสี่มาเป็นพื้นฐานของการบริหารให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชน และส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพครู ให้มีความรู้ ทักษะการออกแบบและการจัดการเรียนรู้ ที่พัฒนาลักษณะปัญญาภายใน และปัญญาภายนอกให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียน จนสามารถเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีและมีคุณภาพต่อไป วิธีการหรือแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินโครงการส่งเสริมศักยภาพสู่ความเป็นเลิศด้านดนตรี ร้องเต้นเล่นมังคละ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกทักษะการเต้นไลน์แดนซ์จังหวะตะลุง และฝึกทักษะความรู้เกี่ยวกับการเล่นดนตรีพื้นบ้านมังคละ อย่างถูกวิธี ฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ สามารถนำไปพัฒนาสู่งานอาชีพได้ โดยทางโรงเรียนได้เชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ที่มีความสนใจเกี่ยวกับการเต้นไลน์แดนซ์จังหวะตะลุง การเล่นดนตรีพื้นบ้านมังคละ ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนได้เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนในแขนงการแสดงดนตรีพื้นบ้านมังคละ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในระดับจังหวัดจนถึงระดับประเทศ นอกจากนั้นยังช่วยสร้างจิตสำนึกให้เกิดกับผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง บุคลากรทางการศึกษา รวมถึงชุมชนให้รู้คุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น พร้อมทั้งรู้จักรักษาและสืบสานให้คงอยู่ต่อไป